kin pai Thai Food วันนี้จะพาทุกคนไปเดินเล่นตลาดนะคะ ในเอดินบะระที่สกอตแลนด์กันเด้อจ้าพี่น้องป้องไปทุกผู้ทุกคนไปค่ะ ของกินเยอะมาก เป็นตลาดวันอาทิตย์นะคะ ของที่นี่นะคะ ของคนสกอตแลนด์นะคะ ตลาดของกินค่ะ ทุกคนที่นี่จะมีของขายเยอะมาก
The bigger blue.
สตรอเบอรี่นะคะ มีทุกอย่างเครื่องคงเครื่องครัว
We'll see you guys now.
Those Guinness.
Yeah, is it?
There you go.
And if you keep the top on, it doesn't flow at all.
That's it. Exactly. Exactly.
อันนี้ก็จะเป็นชาแอปเปิลนะคะ เป็นชาแอปเปิล mix นะคะ น่าจะผสมหลาย ๆ อย่าง อร่อยรสชาติดีมากทุกคน อันนี้คิวคนต่อคิวรอเข้าแถวซื้อของกินร้านนี้เยอะมากทุกคน มีขนมปังเอยของกินเอย แล้วขนมปังน่ารักชิ้นใหญ่มากทุกคนกินยังไงหมดจ้า ทุกคนดูสิมันใหญ่มาก นั้นก็เดินเล่นไปเรื่อย ๆ นะคะ ดูอะไรไปเรื่อย ๆ มากมาย เป็นของขายตลาดบ้านเขาสไตล์น่ารักของผู้ดีค่ะ อันนี้ก็น่ากินอีกอย่างนะคะ แต่นั้นก็ไม่ยังไม่เคยกินก็เลยไม่รู้รสชาติเป็นยังไง แต่รู้ว่ามีร้านหนึ่งคนต่อแถวเยอะมากทุกคนเนี่ยร้านนี้ก็ต่อแถวเยอะแปลว่าของกินเขาคงจะดีและอร่อยจริง อันนี้ก็น่ากินมากทุกคนมันเป็นไข่ ของกินน่ากินทั้งนั้นเลยจ้า